วิดีโอวิดีโอ รายงานจากช่องสามจุฬารัตน์สกายรีพอร์ต อ่าวิดีโอวิดีโอ ขณะนี้มารายงานช่วยน้ำท่วมลำลูกกาสโมสรเซ็นทรัลวิวกำลังกลับครับ อ๋อน้ำท่วมประมาณ หน้าอกกว่า ชาวบ้านอยู่อย่างความเดือดร้อนสกายรีพอร์ต
สกายรีพอร์ตรายงาน
รายงานเออ
ข้าไปจาก
ข้าไปจากด้วยไอ้ไทยรอ ใครไม่มานี่เสียดายแย่ สนุกมาก
จะวิ่งกว่า
กำลังช่วยเหลือชาวบ้านแจกของตามหมู่บ้านนะครับ
คนน้อยขับง่าย
เรือลำนี้ คราวหน้าอย่ามาใช้ <laughs> นั่งได้สามคนนะหาปลาครับหาปลาหน้าบ้าน
โซฟาตอนไม้ไม่มีโซฟาลอยเลยอ่ะ
ท่วมเป็นเวลานานครับปลาโซฟา ชาวบ้านครับ ได้อพยพออกไปหมดแล้ว เหลือแต่น้ำ กับบ้าน อันนี้ปลูกบ้าน บนที่ดินนะครับไม่ใช่ปลูกน้ำบ้านบนน้ำ ไปหมดแล้วนะครับ
มาแล้วเมื่อกี้มันลืมลากลำโน้นมา
ขณะนี้นายแพทย์แพทย์ออกตรวจ ช่วยเหลือประชาชน
กี้เราน่าจะลากลำนั้นมาด้วย
เออลืมโทษแล้วโทษนะ
นะ เมื่อกี้เราน่าจะลากลำนั้นมาด้วยเนี่ย
เชือกผูก
เออนั่นน่ะเชือกมี
ข้างมาได้
เดินต้องไปลากมั้ย
ฮะ
เออ
มดแดง
ยอดนะคราวนี้สกัด
เออไปเดี๋ยวไปลากเออแล้วมา เออไปไปไปกลับไปลากไปลากเข้ามา
ลากเข้ามา
คนเหนียวด้วยเอา
ครับสกายรีพอร์ตช่องสามดำเนินการ ครับ
ไก่ครับไก่ไก่ไก่ครับไก่ไม่มันมีไก่ไก่นั่นนะไก่ยอดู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 ดีก่อน มี
นะ อ่าอย่างนั้น
ปัญญาในกระโทกถ่ายภาพแมนธานีรายงาน
แม่รายงาน
แมนธานีรายงานที่ลำลูกกาของสามนะครับ ช่วงนี้นะประชาชนก็เดือดร้อนกันมาก เหม็นมากเลยครับ
<laughs> ลำนี้มียาตั้งด้วย
น้ำมันเหลือเยอะไหมดู
เยอะ
ไม่เป็นไรนะดูใจเย็นๆอย่าไปเดี๋ยวลอยกระทงไปลอยกระทงด้วยกัน
นี่ได้ลำนึง
นะ เออหลายคนเยอะว่าเราเนี่ยสนุกที่สุดแล้ว
เครื่องมีวาล์วรู้
มากนะคะพี่ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
มันมีวาล์วก็โลแปดแปดได้มั้งแปดครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวเราไปอ้อมเลี้ยวไปทางนู้นนิดหนึ่งพอดีไอ้ฝั่ง
จ้าสวัสดีจ้า จ้าจ้าเดี๋ยวผมไปรับลำโน้นก่อน
ครับนี่แหละ
ไปก่อนเดี๋ยวผมไปรับ
เนี่ยขอบคุณมากนะ
เอามาเป็นภาระเนี่ยลำเนี้ย
ไม่ภาระได้หน้าช่วยได้มากน้อยก็ช่วยช่วยกันไป
เดี๋ยวเราไม่ต้องไปข้างหน้าก็ได้นะ
ไกลไหมครับ เดี๋ยวจับดึงมาแล้วจับ แก้เชือกออกถ้าแก้ไม่ได้ก็แก้เลย
โอ้ยใบนี่
เพื่อนหน่อยขับเรือเก่ง
บ้านหัวคลอง